เฮ้ย ส้มสิบสี่ล้านที่มึงเอาไปกูจะขอคืนนะเว้ย
สิบสี่ล้านอะไรของเองวะไอแดง
เอาก็สิบสี่ล้านตอนเลือกตั้งไง กูเผลอแป๊บเดียว มันหายไปได้ไง ถ้าไม่ใช่มึง
อ้าว เองอย่ากล่าวหากันลอยๆ แพ้แล้วเองอย่าพานสิวะ
เองจะไม่รู้ได้ไง ข้ามีหลักฐานชัดเจน
หลักฐานอะไรของเองอีกวะ
ก็คลิปวิดีโอของเองไง ที่เองพูดว่ามีลุงไม่มีเรา และเองก็เอาคนของข้าไป
อ๋อใช่ มีเราไม่มีลุงข้าพูดเอง และข้าก็ทำตามนั้น
นั่นไง เองใช้คำคำนี้ คนของข้าสิบสี่ล้านกว่าๆก็เลยหายไป เองต้องรับผิดชอบ
ที่เองบอกไม่เอาลุงตบัดสัตว์ผิดคำพูดละไอแดง
ไอ้ส้ม เองก็เห็นใจข้าบ้าง ถ้าข้าไม่เอาลุงข้าก็เข้าบ้านไม่ได้
จะไม่ให้กูโกรธได้ไงวะ เพื่อนของมึงจะถีบกูตกเรือ บอกว่าอายุยังน้อยต้องเสียสละตรรกะอะไรของพวกมึง
ไม่รู้ล่ะ ข้าจะขอสิบสี่ล้านข้าคืน เองไม่ต้องพูดมาก
ถ้าเองเอาได้เองก็เอาไป แต่อย่าลืมคนเขาเทใจรักไปแล้ว มันเอาคืนยากนะเว้ย
เฮ้ยเพอเจอร์รักเลิกอะไรกัน รักมันกินไม่ได้หรอกเว้ย คอยดูนะ กูจะเอาเงินฟาด และเอาความอดอยากมาหลอกใช้
ลงพื้นที่กูก็แกล้งยกมือไหว้
ทำเหมือนน้ำตาจะไหล ก็หลอกใช้ได้ละมึง
เฮ้ยไอแดง เองใจเย็นๆ แล้วตอบคำถามข้าสักหนึ่งข้อได้ไหมวะ
คำถามอะไรของมึงวะ
มึงว่าลุงตู่แจกเงินไหมวะ
แจกสิวะ แจกชิบหาย แจกกระจาย
เป๋าตุงเป๋าตัง
บัตรคนจน บัตรลุงตู่ ใครๆก็รู้ว่าแจก
เออใช่ มึงก็รู้นี่หว่า
แล้วไงวะ
แจกกระจาย ผลเลือกตั้งเป็นยังไง กูคงไม่ต้องพูด
เออจริงวะแพ้กระจาย แม่งไม่ได้ผล
แค่นี้นะเว้ย กูจะหาประชาช็อกกินสักแก้ว แต่ก่อนจะวางสาย กูขอเตือนมึงไว้สักนิดนึง
เตือนอะไรของมึงอีกวะ
สิบสี่ล้านที่มึงจะเอาคืนกูไม่ว่า แต่ระวังไอ้ที่เหลือสิบล้านกว่าๆจะเทใจมาให้กู ไอ้ที่พอจะเหลืออยู่ ก็ดูแลเขาให้ดีๆ แค่นี้นะเว้ย บาย
เฮ้ย ส้ม เฮ้ย คิดผิดแล้วกู